เดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กดเปิดเพลงเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกับNlaDant เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมชื่ออะไรนะNlaDant นาลดูดเออ เรียกเป็นน้าเออวันนี้ก็ผมจะมาสอน mod นะฮะที่ชื่อว่ามิรานอหรือ มิลนออะไรสักอย่างอะไรมันเป็นรอชอ เนี่ยมันเป็นมิลินอมิลมิลินอมิลินอนั่นแหละแต่ผมเรียกมิลานอนั่นแหละ นั่นแหละนะฮะก็มี mod นี้ก็เป็น mod ที่เรียกได้ว่าเป็น mod ที่อาจจะเป็นอันดับหนึ่งในการพวก ใน mod ที่มันเป็น mod NPC สร้างบ้านหรืออะไรนะฮะก็เป็นที่ mod นี้มันมีตั้งแต่เวอร์ชัน1.4 หรือ 1.5 เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ mod เดียวกันหรือเปล่าที่เป็น mod หมู่บ้านนะฮะซึ่งเป็นหมู่บ้านตอนนั้นจะไม่มีหมู่บ้านแยกเป็น ศาสนาแล้วก็พวกสร้างบ้านเป็นฮินดูนู่นนี่นั่นนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็น แบบใหม่เลยนะฮะจะมีแยกนะฮะแยกเมืองออกมาเลยนะครับผมก็ นะฮะ mod นี้ก็มีความเรื่องชื่อนะฮะเรื่องการ สร้างเมืองฮะว่าคนส่วนใหญ่ชอบให้คนอื่นเขาสร้างใช่ไหมฮะใช้ mod นี้เลยฮะให้ไอ้ NPC สร้างให้นะฮะซึ่งที่ผมตั้งชื่อคือมิรินนะฮะเป็นชื่อ map โอเคเดี๋ยวผมเข้าเลยนะฮะ mod นี้บอกก่อนเลยว่า ถ้าเราต้องการตามที่ใจอยากเราสามารถปรับแต่งได้ส่วนใหญ่มันจะตั้งค่าให้ไม่ แบบไม่ค่อยตรงใจเราเท่าไหร่นะฮะเราต้องไปตั้งค่าเองนะฮะซึ่งเราอ่านก่อน โอ้อันนี้ creation นะฮะซึ่งเป็น quest นะฮะซึ่งในเกมก็จะมี quest ฮะ quest นี้ก็จะได้ทั้ง เวลาทำเสร็จแล้วนะฮะจะได้ค่าความเป็นมิตรกับอะไรอีกอะได้กับ EXP นะฮะมาดูบางที่อาจจะได้เงินบ้างนะฮะ โอเคนะฮะจะมาพูดถึงไอเทมที่มันมีในเกมนี้กันก่อนฮะไอเทมที่มีในเกมนี้ฮะก็จะเป็นพวกสิ่งก่อสร้างบ้านนี่ก็จะไปสร้างบ้านพวกของมันเองนะฮะซึ่งก็จะแยกออกไปทั้งญี่ปุ่นทั้งฮินดูทั้งบ้านแบบ บ้านไม้ปราสาทหินอะไรก็แล้วแต่ทางเดินก็ไม่เหมือนนะฮะเป็น gravel path ยังมีเลยโอ้เรียกว่า สุดยอด บางทีนะสุดยอดบางทีนะก็บางที ผมก็เฉยๆมีแบบครึ่งครึ่ง slab ด้วยนะฮะแบบเป็น path ทางเดินนะ แล้วก็ค่าเงินหลักสำหรับการใช้เกมนี้คือเป็นเงินตามที่มันบอกนะฮะจะได้ค่าแต่เหรียญทองแดงไปเหรียญเงินแล้วก็ไปเหรียญทองนะฮะซึ่งค่าก็จะ ห่างกัน64นะฮะ โอเคแล้วก็พูดถึงของที่สามารถแลกได้ตามของพวกมันนะฮะเราสามารถ craft เอง ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะผมก็ไม่เคยลองดูนะไปลอง crafting guide ดูนะฮะใครที่ไม่ทราบเราผมจะไม่บอกถึงเกี่ยวกับพวกวิธีการสร้างนะผมมาสอนพวกการใช้คำสั่งนู่นนี่นั่นมากกว่า โอเคนะฮะหลักๆก็คือไอเทมพวกนี้ช่างมันก่อนนะฮะพวกกระดาษอะไรนี้ไม่ค่อยช่วยอะไรนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารการกินแล้วก็มีชุดเกราะแต่ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ไม่แนะนำให้ใส่นะฮะ โอเค สำคัญหลักๆเลยนะฮะสำหรับการสร้างหมู่บ้านคือ item นี้ฮะถือไว้ในมือก่อนอันหนึงผมจะไม่ใช้ตอนนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะฮะ อันนี้เอาไปทำอะไร เอาไว้อธิบายพื้นที่กดติ๊กที่พื้นเอานะฮะ ก็ผมก็ข้ามเหมือนกัน อันนี้อะไร no powder ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ แล้วจะเป็นธนูเป็นชุดเกราะ แล้วก็ชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะมีอันนี้ด้วยหมวก แล้วก็ชุดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นกระดาษกระดาษกระดาษ น่ากลัวว่ะ นะฮะ แล้วก็ไปชุดเกราะแล้วก็อาหารนะฮะ ก็โอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วนะฮะ อ่ะ เราจะมาพูดถึงไอ้แท่งปริศนาสีเหลืองทองนี่นะฮะ ก็โอเคคลิกที่พื้นนะฮะ มันจะขึ้นคำว่า อะไรนะ ใช้ Obsidian เพื่อ random หมู่บ้านขึ้นมานะฮะ ซึ่ง ผมว่าผมจะต้องมันจะ random มาแหละ แต่ว่าผมจะยังไม่ใช้ตอนนี้นะฮะ โอเค เราจะมาพูดถึงตอนแรกกันก่อน ตอนแรกก็คือรอเราเกิดมานะฮะ อ่ะรอเราเกิดมานะฮะ หมู่บ้านจะไม่เกิดภายในพื้นที่เราภายใน 150 เมตรนะฮะ แล้วก็ หลายโลกแล้วผมเกิดมาไม่เคยเจอเมืองใน 2 กิโลนะฮะ ซึ่งเราบินไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเองแหละ หรือไม่ก็มันจะ generate ประมาณ 500 เมตร เวลาอยู่ใกล้นะฮะ แล้วแต่คนนะฮะ แล้วแต่ดวง แต่ว่าเราสามารถสร้างเองได้โดยการถือกระทานี้แต่กระทานี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเอาจากไหน ลอง crafting guide ดูนะฮะ ไม่มีก็แปลว่าไม่มีในโหมดธรรมดานะฮะ ต้องเป็นเกียร์ทีเพราะนั้น โอเคผมกระโดดทำไม มาจะพูดถึงไอ้ mod นี้นะฮะ mod นี้ก็คือ วิธีการ setting นะฮะ เราไม่สามารถไป setting ใน control ได้ปกติไม่เคยขึ้นเลยนะฮะ หรือขึ้นวะ ไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นในนี้นะฮะ โดยจำง่ายๆฮะ ต้องกดตัว M ขึ้นมาฮะ กด M ปุ๊บ ถ้าไปทับกับไอ้พวก map อะไรก็ไปตั้งค่า map ให้มันไม่ตรงกับ M นะ เพราะว่ามันจะใช้ M เป็นหลักไม่สามารถปรับแต่งได้ที่ control ด้วยนะฮะ โอเค หน้าแรกที่เราจะเจอนะ คือหน้าต่างนี้นะฮะ คือตอนนี้เราก็จะเป็น อะไรวะ เป็น shit มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับพวก อะไรวะทำนึงนะผมขอด้วยกัน มันเป็นคล้ายๆเครดิตหรืออะไรทุกอย่างแหละ level National มันจะเป็นแบบนะฮะโครงสร้างเดี๋ยวผมอธิบายก่อนมันเป็นคล้ายๆว่ารูปแบบนะฮะว่ามันจะมีรูปแบบไหนบ้างมีอยู่5รูปแบบใช่ไหมโอเคแล้ว5รูปแบบมันจะแตกมาย่อยๆว่าจะมีบ้านแบบนู่นแบบนี้นะฮะก็คือมันจะมี5อยู่ในหลักๆนะฮะ โอเค เราจะมาพูดถึงการตั้งค่า setting เป็นส่วนใหญ่นะ ผมจะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ พวกนี้ว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญต่ออะไร เพราะมันไม่ใช่ค่า setting นะฮะ โอเค ค่า setting แรกอะไรๆค่า setting แรกอะไรๆค่า setting แรก นะฮะ คือ UI setting นะฮะ ก็กดไปมีหน้าเดียวใช่ไหมโอเค UI setting นะฮะ คือการตั้งค่าธรรมดา basic เลยนะฮะ วิธี surround village ก็คือเหมือนตะโกนแล้วได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาว่าตรงนั้นก็คือแบบเฮ้ย มีใครอยู่ไหมแล้วก็บอกเออมีอยู่นี่ไงนะฮะประมาณนั้นนะฮะก็จะบอกว่าอยู่ทิศไหนนะฮะน่าให้ดีต้องมี พวก minimap นะฮะจะช่วยบอกทิศเหนือทิศใต้นะฮะหรือไม่ก็กด F3 ใครดู X Y เป็นก็ เชิญตามสบายนะครับจะมีบอกไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้แล้วก็มีเฉียงนู่นเฉียงนี่เฉียงนั่นนะฮะแต่ไม่บอกว่าประมาณกี่องศานะฮะ โอเค แล้วก็คือ display to minimal info panel different M นะฮะ คือการกดปุ่ม M แล้วขึ้นหน้าต่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะ โอเค เราสามารถตั้งค่าได้ไม่ได้ใช่ไหมโอเค เราไม่ได้นะฮะ เอ้ยได้ดิ ผมจำไม่ได้กดปุ่มอะไรชึบชึบช่างมันกดไม่ได้ละ ฮอ here village between x นะฮะ ก็คือการว่าจ้างNPC นะฮะ ไม่ทราบว่ากดจ้างไงก็มันจะเป็นแบบคล้ายๆ ถ้าเป็น NPC ตัวไหนมันขึ้นว่าจ้างได้หรืออะไรสักอย่างเราไปเคลียร์กันเองนะฮะว่ามันทำไง กด G ปุ๊บเขาบอกว่าทำตอนระหว่างไม่ใช่ระหว่าง ก่อนที่มันจะโกรธกับตอนที่มันอะไรนะสร้างอะไรนะกันหมู่บ้านตัวมันนะฮะ ก็ต้องกด G ก่อนถ้าขึ้นว่าเราตีมันแล้วมันแบบคล้ายๆเรามันมาสู้กับเราเงี้ยเรากด G จะไม่เป็นผล แล้วก็ตอนที่มันป้องกันจากกลุ่มโจรมันก็ไม่เป็นผลเหมือนกันนะฮะ โอเค หน้าที่สองนะฮะ Fallback English Game one available คือถ้าคำอะไรนะแบบคล้ายๆภาษาที่ไม่รองรับในเกมนะฮะ เป็นภาษาอันดับแรกที่มันไม่รองรับนะฮะ มันจะใช้อะไรนะ ภาษาอันที่สองเนี่ยไม่งั้นมันจะเป็นภาษาที่ภาษาแปลกๆที่มันเกมนี้รับไม่ได้นะฮะ เอ้ยมันรับได้เห็นหน้าแต่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะแค่นั้นแหละ โอเค Automatic Switch the Texture Pack ก็คือถ้าเรามี texture pack ที่มันมี texture pack ที่มันใช้กับ mod นี้ได้นะฮะ ก็เวลากดถ้ากดnone นะฮะ แล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็จะเป็น texture pack เดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ไม่เคยลอง texture pack เกี่ยวกับ texture pack โอเคนะฮะคำว่า orange orange ตามอ่านตามผมนะ orange เรียกถูกป่าวะ O U I I I <laughs> นะฮะ มันเป็นคำว่าใช่นะฮะ หรือว่า yes ในภาษาอีกในหนึ่งนะฮะ ซึ่งภาษาอะไรวะ นะฮะ แต่ว่าก็คำว่า none ก็แปลว่าไม่ no หรือไม่เอา หรือไม่ใช่ หรือไม่เกี่ยวข้อง หรือไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็เราจะปรับปกติคือเอานะฮะ คือ I แล้วก็ Weather language need to learn to tolerate only ก็คือการคล้ายๆว่าเรียนภาษาจากไอที่มันการพูดนะฮะ เราจะมีคลาสในการรับฟังภาษาจากพวกมันนะฮะ แต่ก็คือเราไม่ต้องไปฝึกภาษาจริงนะฮะ มันจะฝึกภาษาให้เราก็คือการเหมือนคล้ายๆว่าเราได้วุ้นแปลภาษามากินเข้าไปแล้วเข้าใจทุกอย่างนะฮะ ก็ประมาณนี้ คือกดเยดไว้ก็แล้วแต่นะฮะสำหรับใครที่มีถ้าใครแบบรู้หลายภาษาก็ใช้นี้ไปก็แล้วแต่ โอเค better load available region load all language ก็กด โอ้ย เอ้ยแต่ผมว่าไม่ดีกว่า เอาให้มันเลือกอังกฤษมาให้Display the Millénaire version creative class ก็เป็นแบบการออกแบบ quest จะอธิบายไม่ใช่จะโชว์เวอร์ชันสำหรับเวอร์ชันอะไรนะฮะ ก็ display starting tag นะฮะ คือเวอร์ชันนี้มันจะอะไรวะ อธิบายแล้วงงว่ะ starting tag นะฮะก็คือแบบคล้ายๆหัวข้อนะฮะ ซึ่งมันจะมีเวอร์ชันอยู่ตรงไหนวะ มันไม่อธิบายอยู่ตรงมุมไหนนะฮะ display name นะฮะ ก็จะโชว์ชื่อของอะไรนะ villager นะฮะ ก็จะอยู่บนหัวนะฮะ แล้วก็จะมีระยะบอกว่าห่าง เอ้ย ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง อันนี้จะบอกว่าจะให้มีชื่ออยู่บนหัวไหมปกติ villager ทุกตัวจะตั้งชื่อมั่วๆมาให้นะ ซึ่งจะมาดูดีหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ชื่อแบบหมาข้างถนนอะไรอย่างนี้แบบบ๊อบบี้ด็อกกี้นะฮะ อะไรก็เดี๋ยวมันจะตั้งให้มาเองนะ ให้มันเหมาะสมกับศาสนาหรือว่ารูปแบบหมู่บ้านตัวเองนะฮะ ก็จะตั้งให้ โอเค distance from name visible นะฮะ ก็ถ้าห่างจาก villager เท่าไหร่ ชื่อมันจะล่องหนนะฮะ ก็คือปกติห่างไว้ประมาณ 20บล็อกหรือ 20 เมตรนี่แหละทำให้ชื่อมันจะมองไม่เห็นชื่อบนหัว จะเห็น NPC ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้จะเห็น มันแรปอะไรตอนนี้ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับ แชทนะฮะสำหรับ NPC นะฮะ NPC คุยกับเรานะครับ ในระยะ5บล็อกถึงจะได้ยินนะฮะ เอ้ยไม่ได้ได้ยิน จะเห็นข้อความที่มันพูดนะฮะ หรือว่าเห็นข้อความที่มันแสดงให้เราเข้าใจนะฮะ ซึ่งจะเป็นการตั้งค่ามาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นนะฮะ โอเคด้านที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับ multiplayer นะฮะ ซึ่งเหมือนว่ามันคุยกับอีกคนนึงแล้วมันจะอีกคนนึงได้ยินด้วย เอ๊ะได้เห็นด้วย แต่มันก็ไม่เข้าใจมันคืออะไร คือไม่อยู่ในเหตุการณ์ขนาดนั้น ก็เลยตั้งค่าว่าให้เป็นศูนย์ก็คือไม่มีทางเห็น โอเค โอเคเรามาพูดถึง world generation นะฮะ แล้วก็ต้องควบคู่กับ village ด้วยนะฮะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นการตั้งค่าหมู่บ้านนี้จะเป็นตั้งค่าความระยะห่างของพื้นที่นะฮะ โอเค Setting up the part world generate local world only not server you mean to connect to โอเค Weather is generate villager in new chunk weather to generate mineral in new chunk ก็ถ้าให้มันสร้างหมู่บ้านหรือว่าให้มันยังไงก็ต้องให้มันมีหมู่บ้านในเกมนี้นะฮะ ก็คือเรามี mod นี้แต่เราไม่มีหมู่บ้านก็ไม่ต้องลง mod นี้นะ ก็คือต้องตั้งค่าว่าถูกนะฮะ จะได้มีหมู่บ้าน หรือว่าเราไม่ต้องทำหมู่บ้านแล้วเราใช้พวกเพชรพวกอะไรสะเสกขึ้นมาเองก็ได้ฮะ มันก็เป็นหมู่บ้านได้เหมือนกันนะฮะ โอเค weather มาดูป่าวะอันนี้ไม่ใช่นะฮะคนละตัวกัน แปลว่าอะไรไม่รู้ To generate mineral building in new chunk ก็คือการสร้างพวกไอสิ่งก่อสร้างเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านนะฮะที่ปลีกตัวจากหมู่บ้านหรือว่าเป็นพวกโจร bandit อะไรนู่นนี่นั่นนะฮะไปสร้างบ้านเป็นบ้านเล็กๆ มีคนอยู่สองหนึ่งถึงสามคนหรือสี่คนนะฮะก็ตั้งค่าว่าถูกว่าจะเจอแบบบ้านเล็กๆอยู่นะฮะมีจะมีพวกขายของนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นพวกสุราและยาเสพติดเป็นส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ยาเสพติดไม่เกี่ยวมันจะเป็นในพวก ale กับพวกข้าวไรอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะบางทีอาจจะทำคล้ายๆว่าเป็น นักค้าขายก็ได้เอาของที่ถูกไปขายของที่แพงนะฮะ โอเค เอาจากหมู่บ้านเล็กๆ minimum distance between generate อ๋อก็คือถ้าเราอันนี้600บล็อกคือตรงจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านนะฮะจะห่างจากจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะประมาณเท่าไหร่นะฮะ ควรตั้งค่าไว้เยอะๆนะฮะแต่ไม่ควรเกิน2กิโลนะเพราะว่าเราในระยะ2กิโลเนี้ยมันจะตั้งค่าให้แบบถ้าอยู่ในระยะ2กิโลนะฮะมันจะทำสัมพันธไมตรีกันนะฮะหรือไม่บางทีก็มานั่งตีกันเป็นสัมพันธ์นะฮะโอเค แล้วก็ยิ่งตั้งค่าไว้600นะก็ เราไปกะขนาดดูว่าหมู่บ้านจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะก็ตั้งตั้งไว้นะแล้วต้องตั้งไว้นะครับทำไมลิ้นชอบพันบอ นะฮะ minimum distance between generate and along building นะฮะ หมู่บ้านแบบหมู่บ้านของหมู่บ้านที่เรา ใจกลางหมู่บ้านนะจะห่างจากหมู่ไอไม่ใช่หมู่บ้าน ใจกลางหมู่บ้านจะห่างจากไอ้พวกสิ่งก่อสร้างเล็กๆนะฮะที่มันมีคนไปสร้างไว้นะฮะประมาณเท่าไหร่แต่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างของเราสิ่งก่อสร้างของ NPC แต่เป็นไม่ใช่ NPC ในหมู่บ้าน แต่เป็น NPC นอกหมู่บ้านนะฮะ แล้วก็เป็นพวก bandit ก็จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณเท่าไหร่นะฮะ minimum distance between lone building นะฮะคือระยะห่างหมู่ไอ้ไม่ใช่หมู่บ้าน จากไอ้บ้านเล็กๆอ่ะของใครสักคนหนึ่งอ่ะห่างจากบ้านเล็กๆของใครสักคนหนึ่งอ่ะเออมันจะห่างประมาณเท่าไหร่ตั้งค่าไว้ที่600นะฮะ600บล็อก area around spawn point where will not generate ก็คือการเกิดของเราอ่ะประมาณระยะ 100 150คูณ150 จะไม่มีหมู่บ้าน spawn ตรงนั้นนะฮะก็คือไม่ให้เกิดมาแล้วอยู่ในหมู่บ้านเลยนะฮะ หรือจะให้เกิดมามีโอกาสเจอก็ตั้งศูนย์แต่ถ้าเราเข้ามาแล้ว มันก็ต้องเข้ามาก่อนถึงจะตั้งค่าได้นะ ฉะนั้นเราจะตั้งให้เจอตรงที่เกิดเลยก็ได้นะฮะ โอเค วิลเลจอ่ะอันนี้ผมทำผมบอกเขายัง อันนี้ยังไม่บอก โอเค Setting village local world เอ้ยไม่ใช่ local world ช่างมันนะฮะ ภาษาอังกฤษเราจะไม่อ่านนะฮะ โอเค Radar allow player to with the middle view appear to keep village chuck load chuck load ที่ loaded นะฮะ radar 200 คือพื้นที่ที่โหลดนะฮะสำหรับความ ไม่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 คือจะคล้ายๆว่าโหลดหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะฮะโหลดพวก NPC พวกอะไรนั่นนี้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจคำว่า chuck แปลว่าอะไร ถ้าอธิบายผิดตรงนี้ก็ขออภัยเป็นอะไรที่แย่มาก อ่านคำว่า chuck ไม่ออก Radius หรือ radar นะฮะ of normal village not harmed different radar of village นะฮะ คือ 64 บล็อกนะฮะ ปกติมันจะตั้งให้ 64 บล็อก คือระยะจะห่างจากใจกลางหมู่บ้านไปนอกหมู่บ้านประมาณ เท่าไหร่วะ normal village not hermit ก็คือค่าปกติที่มันแบบคล้ายๆว่า ค่าเริ่มต้นนะฮะคือเวลาเรากดสร้างบ้านปุ๊บนะฮะมันจะเป็นแบบหมู่บ้านแล้วจะมีแบบบ้านให้เล็กๆนะฮะที่ยิบยิบย่อยยิบย่อยนะฮะไม่ใช่แบบขั้นสูงสุดที่มันขยายไปกว้างมากนะฮะ คือถ้าเรายิ่งตั้งเยอะนะฮะมันสามารถมีสิ่งก่อสร้างข้างๆได้มากขึ้นนะฮะ ไม่เกี่ยวกับแต่มันจะเพิ่มนอกจาก 65 เรื่อยๆนะถ้าเราปล่อยไปหรืออัปเกรดนะฮะมันจะมากกว่า 65 ขึ้นไป แต่ถ้าเราเซตไว้ที่ 100 เช่น 100เงี้ยจะปกติจะมีสิ่งก่อสร้าง4ใช่ไหมเริ่มต้นจะมี5ถึงหรือ6นะฮะก็แล้วแต่ว่ามันจะมีเท่าไหร่random ไปบางทีจะมี1บ้านก็ได้นะฮะ minimal มันจะพูด minimum หรือเปล่า distance between two building average นะฮะก็คือระยะห่างจากหมู่บ้านเอ้ยไม่ใช่หมู่ระยะห่างจากบ้านสิ่งก่อสร้างในหมู่บ้านนั้นนะฮะว่าจะห่างกันกี่บล็อกนะฮะประมาณ2บล็อกก็เป็นที่ดีแล้ว Generate path in new village have the village update them นะฮะยิ่ง คือแบบถ้าเราไปอัปเกรดหมู่บ้านหรืออะไรก็ตามนะครับมันจะทำทางเดินเชื่อมไปนะฮะถึงห้องห้องหนึ่งนะฮะ minimum minimum คือ maximum ดิเออผมพูดผิด maximum number of children have different 10เอ้ยผมอ่าน default มันอ่านว่า default หรืออะไรสักอย่าง ก็คือ10คนนะฮะคือจำนวนเต็มที่เด็กจะเกิดในหมู่บ้านในขนาดนั้นนะฮะพร้อมกันได้มากคือ10คนนะฮะ ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งดีเด็ก เกลื่อนหมู่บ้านนะฮะก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้นะฮะแล้วมาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่ดีวะมันต้องดูจำนวนว่าบ้านกับจำนวนห้องมีประมาณพอหรือเปล่านะฮะดูไว้ก่อน Radar within which villager have relation นะฮะก็ที่อย่างที่บอกฮะประมาณ2กิโลเมตรถ้ามีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆมันจะไปทำสัมพันธไมตรีนะฮะที่บอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ โอเค radar with bandit ได้ด้วยนะฮะปกติคือ ถ้ามันเป็นมี bandit ในระยะ1กิโลเมตรครึ่งนะฮะ มันจะเข้ามาบุกหมู่บ้านนั้นนะฮะแต่ว่าถ้ามันห่างจากนั้นมันจะไม่เข้ามายุ่งนะฮะ ยิ่งเราปรับน้อยเท่าไหร่มันจะ bandit จะไม่เข้ามาหมู่บ้านมากขึ้นเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเราปรับมากๆนะมันจะไปทุกที่ฮะแต่ถ้า bandit โดนเราฆ่าก่อนหรือว่ามันโดนหมู่บ้านชาวบ้านฆ่าตายก่อนก็ เป็นสิ่งก่อสร้างเละๆที่ไม่มีใครสนใจนะฮะเราก็สามารถคิดได้ก็แล้วแต่นะฮะ โอเค choice to that village bandit building after the lead นะฮะก็คือแบบจะมี choice เท่าไหร่ว่า bandit จะมาบุกนะฮะวันที่ 20%ก็คือ 5 วันจะมีโอกาส 1 วัน หรือว่ามากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ โอเค Dev 2ก็ไม่มีอะไรสำคัญนะฮะ ก็จะเป็นพวกลองอะไรนู่นนี่นะฮะ ซึ่งจะเป็น เราแต่งไม่ได้นะฮะ เราก็แค่ปรับอะไรนิดหน่อยนะฮะ ก็พวก major teacher ช่างมันนะฮะ โอเค generate if for loading language report with intact generate translate graph นะฮะ ก็คือการแปลภาษามั่วๆนั่นเอง generate color chart สำหรับ เอาไว้เป็นคล้ายๆป้ายหรืออะไรทุกอย่างแหละมัน generate สีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะยังไม่เคยเจอนะฮะ Dev Tool generate a list of required every building resource เหรอ generate list of resource request ก็คือ จะบอกว่าส่วนที่ส่วนประกอบของหมู่ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะมีอะไรบ้างหรือว่าจะเป็นคล้ายๆว่า สำหรับ ต้องการสำหรับ resource สำหรับอัปเกรดหรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่า generate ไอ้พวก dev tool มันไม่ค่อยจำเป็นปะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ generate good list นะฮะสำหรับการสร้าง เฮ้ย ผมไม่แน่ใจ for อ๋อไม่ใช่ generate the list of item no to no list of item no ไม่แน่ใจมันเอาอาหารชื่อไอ้พวกอาหารของมันมาแต่งชื่อใหม่หรือว่าเอาอาหารที่มันมีใน Minecraft อยู่แล้วมาใช้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไม่อธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้นะฮะ โอเค แล้วก็จะมาพูดถึงการสร้างหมู่บ้านกันเลยนะฮะ ยาวไปยาวไปเลยลูกพี่ นะฮะ ซึ่งเราจะไม่สามารถสร้าง villager ในบ้านได้นะฮะเราก็จะทำการสร้าง villager บนดินนะฮะ บนบล็อกนะฮะ บล็อกต้องเป็นบล็อกเอ้ยไม่ใช่บล็อก ต้องเป็นบล็อกนะฮะ <laughs> พูดตามผมนะฮะบล็อก โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะฮะ ซึ่งถ้าทำหมู่บ้านแล้วผมมั่นใจว่าพื้นผมจะเป็นอย่างเงี้ยนะที่เห็นนะฮะ ซึ่งพยายามจะทำให้คลิปจบเร็วขึ้นมาก ที่สุดนะฮะ Obsidian คือวางแล้วก็กดคลิกมันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันจะไม่มีหน้าต่างอะไรขึ้นมาเลยเนี่ย อันเนี้ยจะมีหน้าต่างขึ้น แต่ว่า Obsidian จะ random ให้จะไม่มีหน้าต่างขึ้นนะฮะ ก็ไม่ต่างจากไอ้จำนวนหนึ่งใน list ในนี้นะฮะ ก็จะมีให้เลือกกันอยู่ อย่างที่บอกมีฮินดู มีมายานนะฮะ แล้วก็ Japan ไม่ใช่ศาสนานะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไร ซึ่งที่ผมชอบมากที่สุดน่าจะเป็น Norman นะฮะวิลเลจนะฮะ โอเค โอ้ยอุ้ย shit เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็สวยงามพอตัวฮะ ก็ต้องรออัปเดต อัปเกรดนะฮะ ยิ่งอัปเกรดมากเท่าไหร่ยิ่งสวยมากเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นไว้ เราต้องรีบไปตั้งค่าก่อนนะฮะ ไม่งั้น บางทีอาจจะ save หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยนะ แต่ผมเคยทำจุดสูงสุดแล้ว แต่เซตค่าไม่เป็นก็เป็นปัญหาต่อมานะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ คือมันจะมีวิธีการปั๊มของอยู่นะฮะ เราสามารถดูได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรนะฮะ เราลองคลิกขึ้นมา มันคือ seed ข้าวนะฮะ ซึ่งถ้าเราจะช่วยหมู่บ้านนี้ในการหา resource นะฮะ มันเป็นข้าวใช่ไหมฮะ เราก็ต้องเก็บ seed นะฮะ ดันทิ้ง <laughs> ก็คือเอา seed หรือว่าเอาพวกข้าวอะไรนะฮะ โยนให้มันไปเก็บนะฮะ ถ้าเราให้อย่างอื่นอย่างเช่น emerald อยากช่วยหมู่บ้านคือ emerald ไปให้ หรือว่าเอาพวกบล็อกอะไรที่มันต้องการใน อะไรนะสิ่งก่อสร้างที่มันต้องการเอาไปสร้างอัปเกรดหมู่บ้านอะไรของมันนะฮะ เราไม่สามารถให้กับทุกตัวได้ เราต้องให้เฉพาะ หัวหน้าหรือว่าเราต้องแลกเปลี่ยนเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าจะมีวิธีอยู่ฮะ ถ้าคนตัดไม้นะฮะ จะสามารถโยนไม้แล้วไอ้คนตัดไม้มันจะเก็บไม้ได้ ถ้าเป็นคนทำข้าวถ้าโยนข้าวไปให้มันก็จะเก็บข้าว ถ้าเป็นคนฆ่าหมู ถ้าเอาหมูไปให้เนื้อหมูนะ เอาไปให้มันก็จะเข้าคลังหลักนะฮะ ทั้งหมดเลย แล้วมันไปไหนอู้งานอีกแล้ว โอเคเราจะไม่โยนอ้าวมาทำอะไรกันนะวันนี้มีปาร์ตี้อะไรกันนะ เดี๋ยวผมต้องหาชื่อคนที่มันเป็นเจ้าของ เราไม่ต้องจำเป็นต้องหาอะไรเราไปยืนตรงกลางเมืองเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองนะฮะ คนไหนมันไม่เห็นเดี๋ยวโผล่มา ตอนนี้ที่ list ที่มาต้องการคือ oak wood นะฮะ74อัน แล้วก็ wool 14อัน เอ้ย wood 14อันนะฮะ wood ไอ้นี่คือหมายถึงว่าหนึ่งในหรือว่าทั้งหมดนะฮะ wood คือเนี่ยที่มันเป็นไม้ท่อนอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรก็ได้ฮะ ประมาณ 14 ชิ้นนะฮะ หรือ1 2 3 4 5 6 7 8ถึง14นะฮะ โอเค แล้วก็ oak wood นะฮะจะเป็นต้องใช้ oak wood เท่านั้นนะฮะ ที่มันบอกนะฮะบรรทัดแรก โอเค มีอะไรไหมบรรทัดแรกมีอย่างเดียวนะฮะ แล้วเราจะทำไงให้มันให้นะ เราไม่สามารถเปิดกล่องนะฮะ เราไม่สามารถ add ของเข้ากล่องมันได้ เพราะมันคือเราเป็นกล่องของหมู่บ้านนะฮะ เราต้องฆ่าคนทั้งหมู่บ้านก่อนถึงจะเอากล่องได้ แต่ก็ไม่ใช่วิธีนะ เพราะว่าเราให้มันสร้างบ้านเราไม่ได้จะฆ่ามันนะฮะ โอเค วิธีง่ายๆฮะสำหรับใครที่ต้องการจะช่วยหมู่บ้านนะฮะ หรือว่าจะเล่นในโหมด survival ก็ตามนะฮะ วิธีง่ายๆนะฮะ เดี๋ยว get the hell out of here ก่อน เดี๋ยวผมใช้แค่สองเดี๋ยวผมทำทฤษฎีในการให้ของนะฮะ เดี๋ยวแล้วก็เอาวูให้ด้วย ไม่ต้องอะไร ที่ในการให้ของนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นโหมด survival นะสามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะฮะ คลิกคลิกซ้ำไปซ้ำมานะฮะ แต่ว่าถ้าจะแบบคล้ายๆมันจะขึ้นทีละหนึ่งทีละสองใช่ไหมเราคลิกขวาฮะ แล้วมันจะเป็นแบบ ทีละเท่าไหร่วะ ทีละ12นะฮะ เอ้ย12วะ ทีละ8นะฮะ ถ้ากดนะฮะ แปดว่าวะ เออแปดแปดนะฮะ ถ้ากดคลิกขวาจะให้ทีละ8ถ้ากดคลิกซ้ายจะให้ทีละหนึ่งนะฮะ คลิกซ้ายคือกดคลิกตรงนะฮะ คือคลิกตีอ่ะ อย่าจำผิดซ้ายกับขวาผมจะสลับกันอยู่ โอเคนะฮะ กดก็กดไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่ง ถ้าเป็น survival มันไม่สามารถทำการบักไม้111อันได้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นโหมดนี้สามารถทำได้ แต่ว่าวิธีง่ายๆสำหรับใครที่มีมาเยอะแล้วขี้เกียจนะฮะ กดคลิกไปเลยนะฮะ อันเนี้ยกดคลิกไปเลยมันก็จะ ค่ะเอ้ยเดี๋ยว ค้าง คือมันทำไม่ได้แล้ว โอเค เปลี่ยนเวอร์ชันไม่ได้คิด โอเคนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วซึ่งเราจะมีตังค์ใช่ไหมฮะ เราก็จะไปซื้อมาได้แต่ราคามันจะแพงขึ้นอยู่นะฮะ โอเคเนี่ยแล้วมันก็จะมีครบแล้ว เราต้องปรับให้เป็นตอนเช้าเพื่อให้ builder เราต้องดู builder คือใครนะฮะ แต่เราไม่จำเป็นหรอก เดี๋ยว builder ก็ไปทำเองนะฮะซึ่งที่สำคัญที่จะรู้นะฮะ คือ อยากจะรู้ว่า อย่างเช่น อยากจะรู้ว่ามันจะไปสร้างอะไรต่อตอนนี้ก็ทำดูตรงนี้ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ที่มันบอกคือ มันจะสร้าง Maison du Carpentier ฮะ Carpenter นี่มัน ทำสีอะไรทุกอย่างห้องทำสี แต่ไม่ใช่นะฮะ Instructor มันน่าจะเป็นหมู่บ้าน มันจะเป็นบ้านคนหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจมันภาษาอังกฤษป่าวะ นะ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะฮะ ผมก็แปลไม่ออก แต่อักษรภาษาอังกฤษอะแต่มันสะกดไม่เหมือน มันเป็นสะกดเป็นอังกฤษอะแต่ว่ามันไม่ใช่ภาษามัน โปรเจกต์อะไรเอ่ย อันนี้ไม่ทราบ อยู่ทาง 29 เมตรทางตอน N W E North South โอเค อยู่ทางซ้ายนะฮะ ทางซ้ายของ เดี๋ยว X เป็นเหนือใช่ปะ X เหนือ ก็จะเป็น นะ S N S W W อยู่ทางซ้ายทางขวาวะ ไม่ทราบอยู่น่าจะอยู่ทางไหนวะ ช่างมันนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่า West กับ South อยู่ทางไหน South อยู่ทิศใต้ W กับ E W E งั้น W อยู่ทางซ้ายนะฮะ จะเป็นสร้างตรงนี้นะฮะ แถวๆตรงนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะ ข้าม มันจะไม่แคร์นะฮะ โอเค แล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนมันก็จะไม่มีใครออกมาทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ตอนกลางคืนจะเป็นเวลาที่ bandit ออกมาป้วนเปี้ยนนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ bandit ยังไม่เกิดนะฮะ ซึ่งมันจะ random choice ว่าจะมาวันไหนหรือไม่มาวันไหนนะฮะ ยิ่งเราทำให้หมู่บ้านใหญ่ขนาดไหนนะฮะ มันก็จะยิ่งทำการปล่อย spawn หรือ spawn พวก NPC มาช่วยปกป้องรักษานะฮะ หรือจะสร้างพวก warrior มาป้องกันนะฮะ แต่หลักๆคือถ้าเป็นแบบหมู่บ้านสำหรับ หรือเป็นพวก fort อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะสร้างพวกถึกๆมาพวกทหารในจุดตรงมาเลยนะฮะก็สามารถจ้างไว้อะไร ว่าจ้างมันได้นะฮะ ก็โอเค วันนี้ผมก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ การสอนทิ้งสุดลงเพียงเท่านี้นะฮะ กดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะฮะ อยากให้รีวิว mod ละเอียดละเอียดแบบนี้ก็ ติดตามเขาเอาไว้นะครับ อยากจะ บอกตรงนี้เลยนะฮะทำมาถึงจุดๆนี้นะฮะ ติดตามประมาณ5เกือบ600แล้วนะฮะ ก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะฮะ ทุกร้อยนี่ผมรู้สึกก็ปลาบปลื้มมาก เมื่อก่อนนี่ผมได้100ติดตามรู้สึกน้ำตาจะไหลแบบโอเคนะฮะ มันก็100นึงก็แบบโอเคแล้ว แต่ว่าตอนแรก10คนก็บอกไม่โอเค โอเค วันนี้ผมก็โอเคบ่อยไป โอเค วันนี้ผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนไปขอเปิดเพลงให้ฟังก่อน อ่ะจะ โอเคนะฮะ ไปแล้ว